ถ้า user กับจัดซื้อทะเลาะกัน ขัดแย้งกัน เฮ้ย ฉันก็อยากได้แบบนั้น จัดซื้อก็อยากได้แบบนี้ ทำไงให้ปองดองกันนะ มันมีวิธีนะ เอา user มาทำงานที่จัดซื้อ เอาจัดซื้อไปทำงานที่ user เลือกสักคนก็ได้ค่ะ ลอง rotate ทำงาน แล้วมันจะเห็นขบวนการทำ แต่เนี้ยจะเห็นใจซึ่งกันและกัน เออ จัดซื้อก็มีข้อจำกัดแบบนี้เว้ย ฝ่ายคนใช้ของก็มีข้อจำกัดแบบนี้เว้ย มันจะทำให้เห็นซึ่งกันและกัน อย่างเงี้ยมันจะลดการขัดแย้งในการทำงานได้ แต่ เนาะพูดง่ายทำยาก บางบริษัทมันก็ทำมาได้ เพราะด้วยตอนรับสมัครเข้ามา เฮ้ย ฉันสะดวกที่จะทำแผนกเนี้ย ฉันไม่ได้สะดวกจะทำแบบนั้น ฉันจบวิศวกรมา ฉันก็ต้องมาดูพวกช่างนี่ ฉันไม่ชอบเรื่องบัญชีเรื่องเอกสารอะไรพวกเนี้ย ก็มีกันได้ วิธีที่มันง่ายกว่านั้น ที่จะทำให้คุยด้วยกันไปทั้งสองฝ่ายไปในทิศทางเดียวกันเนาะ คุยกันมากขึ้นค่ะ เอาข้อมูลมาเปิดอกคุยกัน เฮ้ย ฉันต้องการแบบนี้ เขาต้องการแบบนั้น เป้าหมายบริษัทต้องการแบบนี้ มันจะเห็นค่ะ เป้าหมายบริษัทต้องการของที่ส่งตรงกำหนดเวลาให้กับลูกค้าต้องการผลกำไร ต้องการทำ cost saving ใช่ปะ เฮ้ย แผนกฉันแบบนี้ นะ สมมติฝ่ายซ่อมบำรุง หรือฝ่ายใช้ของ หรือคนที่มาดีลกับจัดซื้ออย่างเงี้ย ก็เปิดข้อมูลของตัวเองว่า เฮ้ย สิ่งที่ฉันทำมันตอบโจทย์กับบริษัทแบบนี้ แต่ฉันต้องการได้แบบนี้ จัดซื้อเองก็ต้องมาเปิดอก เฮ้ย ฉันก็ต้องการซื้อของให้ตรง ต้องการสเปคที่ชัดเจนจะซื้อ และฉันก็ต้องการทำ cost saving ให้บริษัทแบบนี้ มันเห็นแบบนี้ค่ะ คุยกันมากขึ้น มันจะเข้าใจมากขึ้น เราไปทำงานเนาะ เราไม่ได้เอา ความเขาเรียกอีโก้ หรือ หมั่นไส้กันไปทำงาน คุณจะพูดยังไงอะ ไม่ใช่ว่า เอาความเกลียดชังเข้าใส่กันอะเออแกทำงานน้อย ฉันทำงานมาก ไม่หมั่นไส้มันว่ะ เกลียดมันไม่ชอบมัน ดังนั้นมาคุยกันมันเป็นไปไม่ได้เลย เราอย่าไปแบบนั้น จิตตั้งต้นเราคือ ฉันไปทำงาน เพื่อหาความเติบโตให้ตัวเอง เพื่อมีความสุขในสิ่งที่ฉันทำ ฉันไม่ได้ไปเพื่อความขัดแย้ง ไม่ได้ไปเพื่อความเกลียดชัง จิตตั้งต้นเราต้อง เราต้องตั้งศูนย์มันใหม่เนาะ ตั้งมาตรฐานค่านิยมของตัวเองใหม่ซะว่า เอ้ย ฉันไปทำงาน ไปเพื่อความเติบโต ไปเพื่อช่วยบริษัท ไปเพื่อมีมิตร ไม่ใช่ไปเพื่อมีศัตรู ไม่ใช่ไปเพื่อประสานงาน ฉันไปเพื่อประสานงาน เราต้องตั้งต้นใหม่ คุยกันเป็นดีที่สุดค่ะ ถ้าสมมติ ความเห็นต่างไม่ตรงกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วเป้าหมายมันก็คือเป้าหมายเดียวกันที่เราไปทำงานเพื่อบริษัท ให้เติบโตมีผลกำไรทำงานอย่างราบรื่น ตรงนั้นนั่นเอง เอาจุดนั้นมาคุยกัน เราเป็นผู้ใหญ่เนาะ โตแล้วเราคุยกันได้ เราไม่ใช่เด็กๆที่จะ โอ้เห็นอะไรขัดใจก็ทะเลาะกัน จริงๆเด็กๆก็เห็นอะไรขัดใจเขาพูดเลยเขาทะเลาะกันแล้วเดี๋ยวเขากลับมาดีกัน แต่ผู้ใหญ่ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เห็นอะไรขัดใจกันพอทะเลาะกันปุ๊บกลับมาพูดกันไม่ได้แล้วเหม็นขี้หน้าและเหมือนจะคิดว่าแก้วที่มันร้าวอ่ะมันจะมาประสานได้ไง คือมันไม่เหมือนเด็กเด็กเขาใสไง ถ้าเราใช้แบบเด็กได้มันก็ดี เออ ก็ทะเลาะกันเดี๋ยวมันกลับมาดีกัน เราต้องคุยกันให้มากขึ้นทำความเข้าใจกัน มีจุดตรงกลางที่เราจะเดินไปด้วยกันแบบนี้มันจะทำงานสนุกแล้วมีความสุขเนาะ ขอให้คุณเป็นคนดีอ่ะ ถือศีลห้าครบอ่ะ เป็นคนดี มีจิตใจที่ดีรักและเมตตา รักที่จะแบ่งปันอยากให้คนอื่นได้เหมือนที่เราได้ เนี่ยจิตแบบเนี้ยทำให้คุณทำงานสนุก ทำให้คุณส่งสัญญาณออกไปมีแต่คนอยากจะช่วยเหลือ ขอให้คุณที่ทำจัดซื้อตั้งต้นด้วยการคุยเนาะ ถ้าเกิดอะไรที่มันไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ คุยกันดีที่สุด เราไม่ใช่ทำไปโดยที่โกรธเคืองประชดประชันแบบนั้น มันจะยิ่งสะสมสะสมวันนึงมันก็ระเบิดทั้งสองฝ่าย ครูขอให้คุณมีสติกับสิ่งที่ทำ รู้ว่าเราทำอะไรกันอยู่ รู้ว่าทำหน้าที่อะไร รู้ว่าเป้าหมายกลางของเราคืออะไร ครูขอให้คุณทำอะไรก็สำเร็จง่ายๆ โชคดีเนาะ มีจิตใจที่ดีเบิกบาน ขอให้คุณดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ